Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ID 2 ครับผมเลเวลตำนาน 99 นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรอย่างนั้นแหละครับผมทุกคนเราจะมาทำเจ้ามาซิลนะครับผมใน ID ให้เป็น 9 ดาว MAX นะครับแล้วเราเนี่ยจะมารีวิวกันนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ PVP ด้วยนะครับและที่สำคัญนะผมจะเอาไปแก้แค้นกับรูเดียสนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่มันยังไม่ max ครับโดนรูเดียสตบยับเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมทำ max แล้วเราจะไปดูกันว่าจะสามารถคุมกำเนิดรูเดียสได้หรือเปล่าหรือว่าจะสามารถเอาชนะรูเดียสได้หรือเปล่านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับลุงยุทธด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะฮะและที่สำคัญนะอย่าลืมเตรียมขนมกระตงกระเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำนะฮะมานั่งรับชมลุงยุทธด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการตีบวกมาซิลกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมมา เราตีบวกครบ180แล้วครับตอนนี้มาซิลอัพเกรดเป็นร่าง9ดาว max แบบตันๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับพลังโจมตีนะครับผมจะมีอยู่ 1.3 ล้านนะครับผมแล้วเลือดเนี่ยเลือดมีอยู่6.5 ล้านนะครับผมส่วนพลังป้องกันมีอยู่ 79,000นะฮะ cooldown Ranger นะครับจะเหลือ 3.5 ครับทุกคนโอ้โห ปล่อยไวจัดๆครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันนิดหน่อยนะเพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมร่าง9ดาว max ตอนนี้นะครับก็คือมี damage 40 เท่านะครับผมแล้วก็มี ใบ6วินะยกเลิกอมตะแล้วก็ลดระยะโจมตีของศัตรูนะครับผมรวมไปถึง damage นะครับผมความกว้างเนี่ยนะฮะ999 จุดนะครับส่วนความสามารถผมได้เป็นพีชีพ2มานะครับในร่าง9ดาว max นะก็จะมี cooldown Ranger ที่ลดลงไปเนี่ย 3.5 นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไป test การวาด skill นะครับผม9ดาว max เนี่ยมันวาด skill เร็วขึ้นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงฮะมันจะช้าเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้ว damage มันจะรุนแรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมใส่เกียร์ธงโตมันรีวิวนะอันนี้คือใส่เกียร์แบบธรรมดาปกติธรรมชาติเลยเนี่ยฮะมาครับเดินมาแล้วก็ฟื้อฟ้ามาจังหวะนี้บิมเรียบร้อยฮะสุดจอแล้วก็ตายกันเลยทีเดียวครับโอ้เอาเรื่องจัดนะฮะแรงจัดแรงจริงคือไม่ต้องเซตเกียร์อะไรมากครับเกียร์เป็นแบบเกียร์ที่ไม่ต้องมี option skill plus อะไรมากมายเลยเป็นเกียร์7ดาวปกติเลยนะครับผม ก็มาดีครับมีอัปเกรดธาตุนะครับผมมีอัปเกรดธาตุนะฮะ skill แบบนี้แล้วก็มาแบบนี้ครับผม buff เรียบร้อยออกมาเลยไหมออก skill เลยไหม ไม่ออก skill ครับแต่ตีธรรมดาครับไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้ยืนก่อนดูที่จะทนมือทนเท้าของนกได้นานขนาดไหนตีมาก็ไม่สะทกสะท้านไม่สะเทือนครับ buff skill หนึ่งเรียบร้อยครับโดนตีไปไม่ตายฮะโอ้โหแล้วบาวล็อกมาแย่งซีนครับผมบาวล็อกเนี่ยเหมือนจะโดน nerf ไปเยอะเลยนะครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบอสนกนะโอ้โหยิงทีเดียวแตกครับสุดจอหน้าทะลุจอหลังกันเลยทีเดียวนะครับมาให้ดูกันก่อนเลยฟื้ฟ้าเดินช้าออก skill ช้าวาด skill ช้านะครับผมข้อเสียของมันนี่ฮะปื๊บฟ้าแหมกว่าจะซดน้ำเสร็จกว่าจะโยนกว่าจะตกกว่าจะหยิบครับวิ่มเรียบร้อยฮะตายหมดเลยถึงตอนท้ายเลยเห็นไหม ตายหมดเลยถึงตอนท้ายมาผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไปใส่กับลูเดียสก่อนเอาคืน ลูเดียสก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคน มาครับผมเราจะมาล้างแค้นลูเดียสนะครับ ก็ไม่รู้นะฮะว่าเราจะมาล้างแค้นลูเดียสหรือว่าเราจะมาให้ลูเดียส ตบเราซ้ำไปอีกนะครับผมมาดูกันครับผมทุกคน คลิปนี้ผมไม่ได้ทดสอบอะไรก่อนล่วงหน้าเลยนะครับผมจับสดเหมือนเดิมฮะ ผมจับสดเหมือนเดิมครับจะเป็นยังไงโอ้โห ลูเดียสเอาทีเดียวหายหมดครับเรียบร้อยฮะจังหวะนี้โอ้โหเอาฝั่งผมมีลูเดียสมาช่วยอีกตัวหนึ่งฮะโอ้ฝั่งผมโกงจัดฮะขนาดโกงแบบนี้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ติดความสามารถเพียบเลยฮะติดความสามารถเพียบเลยฮะแต่ลูเดียสเอาจัดเลยฮะตอนนี้โอ้โห ติดความสามารถครับผมความสามารถนาฬิกาหยุดเวลาครับโอ้โห จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราแพ้ยับนะฮะแล้วเรามาอัปเกรดเป็น9ดาว max เราก็แพ้ยับเหมือนเดิมนะครับขออีกหนึ่งทีแล้วกันเพื่อไม่ให้การแบบหายสงสัยอะไรแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองอีกหนึ่งทีครับผม มาครับขออีกหนึ่งทีครับ แล้วรอบนี้เสร็จแล้วนะผมจะจับบอสมืดนะครับบอสมืดมาดวลกับมาซิลครับผม อยากรู้เหมือนกันครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะกดตัวช่วยฮะเพราะว่ามันติดความสามารถแล้วทำให้ไม่ได้ปล่อยตัวเห็นไหมไม่ได้ปล่อยตัวแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคครับเราไม่มีต่อต้านนะต่อต้านอยู่5 วิเราไม่มีครับเรียบร้อยครับมาดูจังหวะของลูเดียสกันบ้างโอ้โหขนาดผมเอาโอ้โหนี่ครับเอาบาวล็อกกับ เอาบาวร็อกกับบอสมืดมาช่วยด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วไม่อยู่ฮะโดน missile ยิงตายฮะเรียบร้อย โอ้ my god ฮะสู้ไม่ไหวฮะสู้ไม่ได้ด้วยนะครับสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงฮะความสามารถหยุด5วิของรูเดียติดดีมากนะครับโอ้โห โอ้โหต้องมีนัด3ป่ะเนี่ยต้องมีล้างตาป่ะเนี่ยต้องมีล้างตารอบ3ป่ะโอ้โหครับสงสัยต้องเอาต่อต้านหยุด5วิให้ได้ก่อนแล้วมาล้างตารอบ3นะฮะโอเคขออีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ผมจะไปจัดกับบอสมืดนะครับก่อนที่จะไป PVP นะครับผมทุกคนโอเคครับผมตั้งบอสมืดไว้เรียบร้อยนะครับขอดวลเดือดสัก1เกมก่อนนะครับอยากรู้ครับผมอยากรู้ครับว่าใครจะชนะครับ1-1ครับผมก่อนที่เราจะไป PVP กันแบบเป็นทีมนะฮะแล้วค่อยไปสรุปกันนะฮะมา1-1เจอกับบอสมืดนะผมอยากรู้จะโอ้โหมาถึงมึงแช่เลยเหรอ มึงแช่เลยเหรอมาครับกับบอสมืดฮะใครจะเอาฟุบฟับเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหเอาไม่อยู่ครับเอาบอสมืดไม่ลงแน่นอนโอ้โหเรียบร้อยฮะมาซิวของผมโดนตบเป็นขนมเลยฮะ โดนตบเป็นขนมไม่มีโอกาสได้ออก skill ครับเพราะว่ามันไล่ skill ช้าครับทุกคนดูดิเดินออกมายังไม่ทันได้ buff เลย ยังไม่ทันได้ buff เลยฮะ เดินออกมายังไม่ทันได้ buff เลยฮะบอสมืดยิงเอายิงเอาโอ้โห เรียบร้อยครับจากที่ดูแล้วเนี่ยจะไหวหรือเปล่าสำหรับการต่อสู้เป็นทีมนะฮะเดี๋ยวเราไปลง PVP ของจริงกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสัก2เกมนะทุกคนมาครับเรามาอยู่ในโหมด PVP นะครับเดี๋ยวลอง test PVP นะครับโดยใช้ตัวมาซิลกับไลออสนะฮะไปยืนคู่กันเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับเจอกับทีมนี้ที่มีตัวบิน2ตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจัดเลยละกันนะครับผมจัดเลยจัดเป็นทีมนี้นะครับมาลุยกันเลยครับตัวบิน2ตัวผมก็ใช้ตัวกันบิน1ตัวนะครับอันนี้คือเล่นเกมจริงนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันแล้วกันนะจะเป็นยังไงนะผมจะขอตี PVP แบบจริงๆแล้วให้ทุกคนสังเกตเกมนะครับผมสังเกตเกมนะครับผมว่าตัวมาซิลกับไรออสเนี่ยมันมีผลประโยชน์ยังไงนะฮะมีการไล่ skill ยังไงมี skill ติดดีหรือเปล่าแต่ผมที่ผมมองตอนนี้คือ โคลนนิ่งพันธมิตรเนี่ยเหมือนมันจะติดดีมากๆเลยนะโคลนนิ่งพันธมิตรนี่เหมือนจะมันจะติดดีมากๆเลยนะครับผมโอ้โหแล้วตัวกันบินผมติดงานเยอะจัดนะฮะทุกคนมาครับผมไปดูกันครับจะไหวหรือเปล่านี่ครับมาซิล ก๊อปปี้รัวๆเลยครับโอ้โหนี่มัน meta อะไรวะเนี่ยก่อตัวแบบบึ้มบ้ามมากๆฮะโอ้โหออกมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยฮะจบเกมไป1เกมครับทุกคนโอ้โหได้เห็นอะไรบ้างครับทุกคนผมนี่มองไม่ทันเลยนะแต่ก็สังเกตได้ว่าตัวมาซิลเนี่ยมันก็ออกมาเรื่อยๆโอเคครับผมเจอกับทีมนี้นะครับก็ทีมมีตัวบินนะผมเอาตัว ทีมที่มีตัวกันบินไปสู้อีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมสุดท้ายเกมนี้ของเราจะมีการชนะหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้ครับมาเลยฮะโอ้โหเขามาถึงเขาก็แช่เราเลยครับเราก็หายเป็นฝูงเลยฮะจังหวะนี้ครับมาลุยครับผมจังหวะนี้มา คนมาเรื่อยๆคนมาเรื่อยๆเราแช่ไปนะฮะจังหวะนี้เราแช่ไปก่อนเลยนะครับเขาแช่มาแล้วแหละแต่เราก็แช่สวนไปดูครับคนรัวครับผมว่าจุดเด่นมันคือคนนิ่งพัดนะผมว่านะ จุดเด่นมันคือคนนิ่งพัดนะส่วน skill มันออกช้าก็หวังว่าให้มันออกเห็นไหมถ้าเกิดมันออกช้าแต่ว่ามันออกรัวๆออกดีๆมันก็สามารถชนะได้นะครับผมสำหรับมาซิลตัวเน่นะครับโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะสำหรับการ วันนี้การที่เราเอามา <laughs> ล้างตากับลูเดียสกับโดนลูเดียสตบยับเลยนะครับผมโอเคครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมมาซิลนะฮะเต็ม10ผมให้8นะครับข้อเสียก็คือไล่ skill ช้าครับแรงจริงครับข้ามจริงครับลึกจริงครับแต่ ไล่ skill ช้านะครับในคลิปเนี่ยจะได้เห็นว่าตอนสู้กับบอสมืดเนี่ยมันเดินออกมามันยังไม่ทันได้แบบ มันยังไม่ทันได้ไล่เลยแค่ยกฟักทองขึ้นมามันก็ตายแล้วก็คือแบบมันช้าครับมันคิดช้าทำช้าไปหน่อยนะฮะสำหรับมาซิลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไปตัดสินใจกันดูกันแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ